ปัจจุบันแม้สถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น แต่ก็ยังไม่มีวัคซีนที่เราจะใช้เพื่อป้องกันโรคได้ เราจึงควรมีแผนจัดการการระบาดของโรคอย่างเหมาะสม เพื่อตั้งรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคตกันครับ โดยเราจะแบ่งระยะการแพร่ระบาดของโรคออกเป็นสามระยะด้วยกัน ดังนี้ครับ ระยะที่หนึ่ง ระยะที่ยังมีโรคระบาด ในระยะนี้โรคยังคงมีการระบาดอยู่ และจะแบ่งระดับของการระบาดออกเป็นสามระดับย่อยด้วยกันคือ ระดับที่หนึ่ง ไม่มีผู้ป่วย หรือมีผู้ป่วยในวงจำกัด ระดับที่สอง มีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่อง ระดับที่สาม มีการแพร่ระบาดระดับวิกฤต สำหรับมาตรการที่สำคัญที่สุดในระยะที่หนึ่งนี้ จะเป็นมาตรการด้านสาธารณสุข เช่นการให้ความสำคัญกับการป้องกันกลุ่มที่มีโอกาสเสียชีวิตสูง การดำเนินการเฝ้าระวังโรคทั้งในสถานพยาบาลและชุมชน การสอบสวนโรค การติดตามผู้สัมผัส และค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกเป็นต้น หลังการดำเนินมาตรการต่างๆ หากสถานการณ์การแพร่ระบาดไม่ดีขึ้น แต่ละจังหวัดควรดำเนินมาตรการทางสังคมเพิ่มด้วย เช่น การจำกัดการเดินทางระหว่างพื้นที่ หรือการปิดสถานที่ที่มีการระบาดเป็นกลุ่มก้อน และการห้ามออกจากเคหสถาน แต่หากสถานการณ์มีแนวโน้มที่ดีขึ้น มีผู้ป่วยลดลงอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน ทางจังหวัดก็สามารถผ่อนปรนมาตรการทางสังคมได้ มาต่อกันที่การระบาดระยะที่สอง การสร้างภูมิคุ้มกันให้ประชาชน มาตรการในระยะนี้ประกอบด้วยการพิจารณาเลือกวัคซีนที่เหมาะสม และเข้าร่วมการวิจัยเพื่อพัฒนาวัคซีน การจัดทำแผนหาวัคซีนอย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ การสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชากรเป้าหมาย และการประเมินผลการนำวัคซีนมาใช้ ระยะที่สาม ระยะฟื้นฟูและเตรียมความพร้อมสำหรับการระบาดครั้งต่อไป เป็นระยะที่การระบาดยุติลงแล้ว จำเป็นต้องมีการดำเนินการสรุปบทเรียนที่ผ่านมา เพื่อพัฒนาปรับปรุงการจัดการกับภาวะฉุกเฉินต่างๆ ให้ดีและทันสมัยมากขึ้น เช่น การปรับปรุงระบบการจัดการภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุข การพัฒนาและยกระดับระบบสารสนเทศ การยกระดับสมรรถนะ สถาบันบำราศนราดูรเป็นต้น เราอาจบอกได้ว่าการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในระลอกที่หนึ่งนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับคนไทยและระบบสาธารณสุขไทย เราจึงควรร่วมกันเรียนรู้และปรับปรุงวิธีการทำงานสำหรับการป้องกันและควบคุมเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต เพื่อให้ประเทศของเราเติบโตอย่างมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข สายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง